สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะค่ะวันนี้นะคะก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณเมียหลวงนะคะมาอุดหนุนนะคะแจวบองนะคะสิบกระปุกนะคะคือเอาไปให้แม่อ๊อฟนะคะดูตัวเล็ก <laughs> โอ้ยเอาหม้อมาเล่นทำไม ไปไปบ้านไร่ภูหลวงโอ้ยอย่าทำอย่างนี้ไปไปอาบน้ำเลยโอ้ยดูมือ เอามือมาดูไม่ต้องซ่อนไว้เอามือมาดูแล้วไปอาบน้ำ นู่น โอ้โห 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 คนอะไรนี่ไป ว้ายไม่ต้องมาดื้อเลยอาบน้ำเลย ค่ะเมื่อคืนก็ฝนตกนะคะฝนตก ปะเดี๋ยวเราไปบ้านแม่อ๊อฟกันค่ะ พอดีเห็นแม่อ๊อฟขี่รถสวบสวบสวบมานะคะ โอ้โหอะไรจะบุญหลายขนาดนั้นบุญปากหลายขนาดนั้นนะคะ <laughs> มาแล้ว มาแล้วแก้วตานะคะ เดี๋ยว เขาบอกว่าเดี๋ยวแม่อ๊อฟจะรอไส้แห้งว่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอก
อ่านมาแล้ว โอ้แต่งตัวสวยไปบ้านยายเวว่ะ
ค่ะ
ใจทำบุญนะคะพอดี มีเมียหลวง ฝากให้ <laughs> สิบกระปุก เข้าไปคอมเมนต์ <laughs> ก็ไปคอมเมนต์เมื่อกี้นี่แหละ เมียหลวงเลยฝากมาให้ เอาไปเลยสิบกระปุกคุณบอก
จริงๆแกก็ใจดีมากนะแกเคยเข้าช่องแม่ออฟอยู่ไหน
จ้ะ จ้ะรู้ไหมว่าตัวตนที่แท้จริงเป็นใครเพิ่งจะรู้
โอ้ก็ก็ไม่รู้หรอก
เออเดี๋ยวกระซิบบอกหลังไมค์ เพิ่งรู้รู้สิว่าพ่อออมบอก
พ่อนิ่มจะรู้แล้วนะนี่
เหรอ
คนรู้แล้ว
โอ้
คนรู้นานแล้ว
เหรอเขาก็เพิ่งจะรู้เขาคิดว่าเป็นสายป่วน
สาวปานก็เลยกลัว
เมียหลวงอะไรเมียหลวงห่วงอะไรห่วงหำบ่
แกแกพูดอยู่
นะ
เมียหลวงห่วงหำบ่ฉายาเพิ่น
สงสัย
ไม่รู้ห่วงหำใครท่านต้องถามท่านเปา
บ่
ห่วงล้ำเหรอวะเขาว่า
ของทำบ่
ห่วงลำ
นี่ค่ะสิบกระปุกนะคะ อุดทีไปสิบกระปุกเลยคิดว่าอาจจะกระปุกเดียวนะ เอาสิบเลยนะคะ
เอาสิบเพื่อนบอกอยู่
อืมนั่นแหละ
พอดีมีของลวกเยอะค่อยบอกอยู่ในบ้านไร่มีกินคามีเสื้ออมมีอะไรต่างๆ
จ้า อ๋อจ้าจ้า นั่นแหละ พอดีเลย ได้กินกับแจ่วบอง
ขอบคุณนะคะขอบคุณเมียท่านเมียหลวงมากเลยนะคะ
เนาะ ท่านเมียหลวง
ห่วงลำ
เมียหลวงทวงธรรมบ่
ห่วงล้ำห่วงล้ำ
ห่วงล้ำบ่
สงสัยจะเป็น
อ๋อ
มาจองสะพายท่านเปานี่แหละนี่สามสามหนุ่มนะดิ
อืม จองไว้เลย
เออเพื่อนเลยมาจอง
เป็นสะใภ้นั่นแหละ
เมียหลวง
เอามาอยู่บ้านไร่ภูหลวงเลยเมียหลวงแต่งตั้งให้เป็นเมียหลวง
ไม่รู้วันไหนจะมาแต่งเนาะ
เนาะ <laughs> แต่งเอาชายไหนก็เลือกเอาเนาะ
สามชายพอดี
ใช่
สองพันหาอยู่กินกับยาบ่
สามชายพอดี อ่าสองพันห้าก็พอเนาะหมูน้อยตัวหนึ่ง
สองพันห้าอยู่กินกับย่ากระปู
นั่นแหละ
บันไลภูหลวงไปเลย
นั่นแหละถ้าจะเอาสามคนนะคนละสองพันห้าวะ
ก็เป็นเจ็ดพัน
<laughs> เจ็ดพันอืมเจ็ดพันห้าเนาะ
เจ็ดพันห้า อืมสาวปานไม่ไปงานวันนี้
อืม ไปอยู่เดี๋ยวรอแม่มาก่อนค่อยไป
เปลี่ยนกันเนาะ
จ้ะเดี๋ยวเปลี่ยนกับตัวเล็ก ตัวเล็กก็อาบน้ำอยู่ไปค่ะขอบคุณค่ะคุณเมียหลวงให้แล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะท่านเมียหลวงมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสิบกระปุกนะคะสิบกระปุกเนาะ ค่ะ <laughs> ขำเลยนะคะตัวตนที่แท้จริงของเมียหลวงเป็นใครนะคะค่ะเพิ่งจะรู้นะคะ เพิ่งจะรู้เองนี่ค่ะถึงบางอ้อเลยนะคะค่ะ ที่ไหนได้ เขาไม่ใช่สายป่วนนะคะแต่ชื่อเขากวนๆเฉยๆนะคะ เมียหลวง อะไรนะ <coughs> ห่วงธรรมบ่ <coughs> ไปแล้วนะคะพอดีแม่ออฟก็มาถึงพอดีเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆฮาๆนะคะค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะพ่อเปาแม่ออฟก็จะไป ร่วมบุญแล้วนะคะค่ะ ค่ะขอสวัสดีค่ะ